เอ้ยไปย่างเลย วันนี้เรามาให้อาหารเป็ดไข่กันนะครับ ย่างเลยเทเลยน้องเทเลย ห่างกันฮะโอ้ยคุณแม่ยาวไปเอาไปแจวนะ ยาวไปคุณเลยนับนับเทเลยนับนับเทว่างไป ย่างไปห่างกันนั่นละเออย่างเลย ย่างเลยย่างเลยโบห้อยโบตรงตรงตรงเทตรงเออนั่นละเทตรง เอาให้อิ่มเลยนะครับ นับเทตรงตรงไหมน้องบ่บ่บ่ห้อยบ่ห้อยมันเป็นหลุม เออเทตรงนั่นละนั่นละพอแล้ว กระทุ้งให้ขึ้นนะครับเพราะเป็ดเราโซมากตอนนี้นะครับนะเยี่ยมน้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลยไปเลยไปเลยนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่นละ พื้นที่ขู่ขาดครับเก็บเก็บไข่มา พื้นที่ขู่ขาดนะครับเราจะไปโรยมากไม่ได้นะครับ นี่น้องๆก็ถือว่าเป็นหัวใจผมเลยนะครับตอนนี้ที่มาลุยด้วยกันนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ ใบใหม่ๆใหญ่ๆเลยนะครับ ใครเข้ามาชมอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ อิ่มปะมื้อนี้มันอิ่มปะ
ก็ปานกลาง
ปานกลางกันเนาะถือว่าบ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
นี่นะเราต้องฟังคนเลี้ยงนะครับเพราะว่า เขาอยู่กับเป็ดเขาจะรู้กับเราเยอะนะครับเขาอยู่กับเป็ดเขาจะรู้กับเราเยอะนะ พวกพวกที่ไม่กินนี่ก็แสดงว่าอยากเล่นอย่างเดียวนะเหมือนกับเขา เขาไม่ไข่อยู่แล้วพวกที่ไม่อิ่มเนี่ยคือพวกไข่ นะครับ วันหนึ่งเมื่อเช้าได้อยู่บ้าน ฉันฉันร่วมร่วมกับเก็บว่าได้ก็พอกแตกไปเลยคือว่าหอดพันแปดวะ ฮะแต่เสียถิ่มนี่เป็นสิบไปเนาะ ไปเก็บไปเก็บอะไรอยู่ไหนหาแผงไปเก็บอะไรอยู่ไหน
หลาย หาแพง
ในน้ำ <laughs> คอกแตกเมื่อคืนไปไข่ในน้ำนะครับ ก็ถือว่าเหนื่อยเหนื่อยกัน แป๊ะแจ้งเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่หลับไม่นอนนะครับจนจะสว่างนะเมื่อคืนนะเพราะเราย้ายเป็ดมาตอนกลางคืนนะครับ กว่าจะจับเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จก็ถือว่ายอมรับว่าเหนื่อยนะ ผมมาได้ที่ตอนจะสองทุ่มสามทุ่มแล้วนะครับมีที่เลี้ยงนะ แล้วก็ตัดสินใจย้ายเลยนะ ดีตรงที่มีพี่ชายมาช่วยนะไม่งั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้องขับรถกันหลายคันนะครับ ให้อาหารยามเย็นๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ต้องเก็บไข่ทุกเวลาเลยครับไม่ใช่ครับเก็บช่วงเช้านะครับอ่า จะมีบางตัวที่ไข่เร็วนะครับมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ก็นี่นะครับ ไม่ ไม่หมดนะครับ อาหารเนี่ยไม่หมด ผมเทเยอะเลย ผมเทสามสามกระสอบเลยนะครับ คือให้เขากินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สงสารเป็ดนะบอกตรงว่าสงสารเป็ด มันมันโซมาก มันไม่มีที่ย้ายนะครับ ไม่มีที่ย้ายเราอยู่กันนานมากนะครับ ก็เลย ถือว่าอัดอาหารกระทุ้งให้ขึ้นเลยนะครับ จะขึ้นไม่ขึ้นก็แล้วแต่เขาเนาะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุด รับสมัครคนเก็บไข่อีกบอเป็นตา เก็บมวลคัก ด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยนะ นี่นะครับ ตรงที่ผมชอบคนงานผมนะ คือทุกอย่างเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพูดต้องบอกนะ เขาจะรู้หน้าที่ของเขาเองนะครับ หาไม่ได้นะครับนี่นะ หาไม่ได้นะ แบบนี้นะนี่นะ คือเราไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดอะไรนะเขาก็จะพยายามทำ ทำหน้าที่ทำ เหมือนกับยังไงอะเหมือนกับมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเด็กอะมันใจเกินร้อยนะ เด็กมันใจเกินร้อยแล้วมันมันอยู่กับเราแล้วมันมีความสุขมันได้นะเราก็ใจเกินร้อยกับมันนะ ก๋วยเตี๋ยวกินไป กินแล้ววะ <laughs> เด็กมาอยู่ด้วยอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว <laughs> เมื่อคืนก็ได้กินไปรอบนึงแล้ววันนี้ก็ให้กินอีกรอบนึงนะครับ คือผมไม่ค่อยมีเวลานะครับผมไม่ค่อยมีเวลาได้ได้เข้ามาในฝูงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตัวที่กินอาหารอิ่มเขาจะไปกินน้ำนะครับ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะเสริมด้วยอาหารตอนนี้ไม่เสริมไม่ได้นะ เราอยากให้เขากินจนล้นกระเพาะนะ พอกินจนล้นกระเพาะเขาจะสร้างรังไข่สร้างอะไรได้เร็วนะครับ กินทุ่งอิ่มๆมาแล้วมาเจอไอ้นี่อีกนะอีกหน่อยนึงก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ มีอะไรก็ อ่า เหมือนกับแสดงความคิดเห็นหรืออ่าแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะว่าเรา เราก็ไม่มีอะไรที่แบบนั่นเหมือนกันมันเป็นงานใหม่ๆของเรานะเป็ดไล่ทุ่งนะครับนี่นะ เราพูดจริงๆว่า เราไล่ทุ่งเก็บไข่เนี่ยเพิ่งจะได้ประมาณเดือนเดียวนะครับนี่นะก็มีไข่ออกมาอย่างเงี้ยนะครับให้เห็น